เมื่ออีตาลุงนักธุรกิจที่มีระเบิดนิวเคลียร์อานุภาพสูงอยู่ในครอบครองกำลังจะขายมันให้กับผู้ก่อการร้ายสุดยอดสายลับไฟไม่ได้ว่านะแต่ชื่อไฟจริงๆและคู่หูอย่างซูซานต้องปฏิบัติภารกิจลับเพื่อชิงระเบิดนั้นมาให้ได้ก่อนที่จะถูกขายซึ่งอีตาลุงเนี่ยเอาไปซ่อนไว้แล้วก็สั่งให้เก็บพยานทุกคนเสร็จแล้วลุงก็เก็บคนที่เก็บพยานอีกทีสรุปคืออีตาลุงเนี่ยเป็นคนเดียวที่รู้ว่าระเบิดอยู่ที่ไหนไฟเข้ามาถึงตัวลุงในห้องฝุ่นเยอะมากไฟแพ้ฝุ่นไฟปืนลั่นโดนลุงลุงตายโถไฟสปอยหนังสปายป่วนกวนอลเวงดึงสติแล้วไปกันต่อหลังจากสายลับไฟทำปืนลั่นใส่ลุงจนลาโลกไปแล้วซูซานก็รีบเตือนให้ไฟหนีออกมาจากที่นั่นโดยที่เธอจะเป็นคนบอกว่าจะมีใครโผล่มาจากตรงไหนส่วนไฟก็มีหน้าที่จัดการให้หมดไฟหน้างานซูซาน support สุดยอดทีมเวิร์กเนื่องจากว่าไฟทำอีลุงตายแบบไม่ตั้งใจจึงมีการประชุมวางแผนกันใหม่โดยพวกเขาคิดว่าเรน่าลูกสาวของลุงน่าจะรู้เหมือนกันว่าระเบิดอยู่ที่ไหนไฟจึงถูกส่งมาที่บ้านของเธอในคืนนั้นเองสายลับไฟแทรกซึมเข้ามาแต่นี่มันเป็นกับดักไฟถูกเล่นงานไฟสู้ไฟชนะแต่เรน่าเอาปืนจ่อมาที่ไฟซูซานแนะนำให้หยิบมีดแต่เรน่ารู้ทันเธอยิงไฟจนล้มลงก่อนจะพูดชื่อสายลับ ซี ไอ เอ อีกหลายคนให้ฟังเรน่ามีข้อมูลของสายลับหลายคนทำให้เธอนำหน้าหนึ่งก้าวเสมอเธอขู่ว่าอย่ามายุ่งกับเธออีกจากนั้นเธอยิงไฟไฟตายซูซานเสียใจอันที่จริงซูซานแอบชอบไฟแหละแต่ไฟไม่รู้หัวหน้าเรียกประชุมและวางแผนใหม่โดยจะให้ซูซานเป็นคู่หูของสายลับฟอร์ดสายบู๊ตัวพ่อแต่ซูซานไม่เคยลงสนามจริงแม้แต่ครั้งเดียวทำให้เฮียฟอร์ดไม่โอเคแล้วก็ลาออกมันซะตรงนั้นเลยฮะแบบนี้ก็ได้เหรอหัวหน้าเรียกซูซานเข้ามาพบแล้วก็ถามเธอว่าเธอเก่งขนาดนี้ทำไมถึงมาทำงานในออฟฟิศแล้วก็เปิดคลิปที่ซูซานซ้อมรบอย่างห้าวหาญหัวหน้าส่งซูซานไปทำภารกิจแทนไฟซึ่งแนนซี่เพื่อนของเธอจะมาเป็นคู่หูให้หลังจากปลอมตัวเสร็จซูซานก็เดินทางมาที่ฝรั่งเศสมาถึงโรงแรมก็ตกใจเพราะ
ฉันอยู่นี่
อีฟอร์ดมันมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยไหนบอกว่าลาออกซึ่งสายลับฟอร์ดไม่ไว้ใจให้ซูซานมาทำภารกิจนี้เลยมาเตือนซูซานหลบไปเดี๋ยวฟอร์ดทำเองซูซานต้องมาหาข้อมูลเพิ่มเติมที่ตึกเดอลูก้าแต่พอมาถึงตึกไหม้ฮะเธอถามคนแถวนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นลุงแกก็เอารูปที่ถ่ายไว้ตอนไฟไหม้ให้ดูซึ่งในรูปมีผู้ชายน่าสงสัยคนนึงติดมาด้วยแนนซี่จึงทำการหาข้อมูลของชายคนนี้เพิ่มระหว่างทำงานอีฟอร์ดมาอีกแล้วคราวนี้ก็มาเตือนฮะว่าให้ซูซานถอนตัวเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวซูซานจะต้องทำภารกิจพังแน่นอนแล้วก็จากไปเอ้าอีนี่อีพี่ฟอร์ดจากไปอีพี่ต้องสงสัยโผล่มาซูซานเห็นจึงรีบตามซึ่งชายต้องสงสัยตามฟอร์ดมาก่อนจะมีสาวเข้ามาทำทีคุยกับฟอร์ดเพื่อดึงความสนใจส่วนชายต้องสงสัยก็ทำการสับเปลี่ยนกระเป๋าส่วนอีฟอร์ดก็ไม่รู้เรื่องแต่ซูซานเห็นก่อนจะรีบตามไปเตือนแต่ไม่ทันเธอจึงขึ้นไปบนเวทีแย่งไมค์และประกาศฟอร์ดเปิดดูอู้หูระเบิดเลยรีบโยนลงไปในแม่น้ำวุดวิดซูซานตามชายผู้ต้องสงสัยมาในตึกแต่ถูกซุ่มโจมตีเขาชักมีดเธอชักปืนแต่ปืนเธอแม็กหลุดเธอจึงทิ้งปืนและถีบถีบและถีบชายต้องสงสัยร่วงลงไปและลาโลกแบบไม่สมัครใจกันเลยทีเดียวภารกิจต่อไปซูซานต้องเดินทางมาที่โรมเพื่อหาข้อมูลเพิ่มมาถึงโรมทางทีมก็ส่งสายลับอัลโด มาเป็นผู้ช่วยซูซานมาถึงพี่แกก็ซิ่งเลยขับรถมองทางสิเฮ้ยจากข้อมูลแล้ววันนี้เรน่าลูกสาวของอิตาลุงที่โดนปืนลั่นไปตอนต้นคลิปจะมาที่นี่คืนนี้ซูซานจึงทำการแปลงโฉมแล้วรีบมาแต่ดันไม่มีบัตรสมาชิกอืมเข้าไม่ได้แต่โชคดีอีพี่ฟอร์ดอีกแล้วคราวนี้พี่แกช่วยเธอไว้โดยการบอกว่าอ๋อเธอมากับผมซึ่งอีตาเนี่ยเข้ามาได้ไงก็ไม่รู้นะแต่ก็ช่างมันเถอะฟอร์ดก็เตือนซูซานเหมือนเดิมว่าเธอจะทำภารกิจพังนะแต่เธอก็ยืนยันว่าจะทำภารกิจต่อซูซานเจอตัวเรน่าแต่ก็เจอคนแอบใส่ยาในเครื่องดื่มของเรน่าซูซานจึงจำเป็นต้องเข้าไปเตือนเรน่าไม่ให้เธอดื่มยานั้นเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเธอตายไปอีกคนจะหาระเบิดไม่ได้ก็เดินเข้าไปเตือนมันดื้อๆนี่แหละเรน่ารับทราบว่ามีคนวางยาจึงสั่งลูกน้องไปจับตัวไว้คือเรน่าเนี่ยไม่รู้จักซูซานนะครับถึงเธอจะมีข้อมูลของสายลับอีกหลายคนแต่ซูซานไม่เคยออกสนามจริงเลยทำให้ไม่มีใครรู้จักเรน่าให้ซูซานมาช่วยชี้ตัวคนทำเธอสั่งให้เขาดื่มมันซะพอดื่มเสร็จหมอนี่ก็ลาโลกไปเลยตอนนี้เรื่องมันเริ่มปั่นป่วนเลยครับเพราะเป้าหมายของซูซานคือเรน่ายังไงก็ต้องหาที่ซ่อนระเบิดจากเธอให้ได้แต่ประเด็นคือมีคนคิดจะฆ่าเรน่าซะงั้นอืมซับซ้อนนะเนี่ยไหนบอกเป็นหนังตลกเรน่าอยากตอบแทนซูซานเลยพาไปเลี้ยงข้าวแล้วก็พาขึ้นเครื่องส่วนตัวคุยกันกระหนุงกระหนิงเชียร์อยากไปไหนเดี๋ยวให้เครื่องไปส่งเป็นไงรวยไหมล่ะแต่บนเครื่องดันมีนักฆ่าซูซานจึงต้องทำการบูเพื่อช่วยเรน่าความแตกจนได้เรน่าสงสัยว่าซูซานเป็นสายลับ ซี ไอ เอ ซูซานเลยอ้างว่าเธอเป็นบอดี้การ์ดที่พ่อเรน่าจ้างมาใครจะไปเชื่อใช่ไหมแต่เรน่าเชื่อซูซานจึงต้องแกล้งแฝงตัวเป็นบอดี้การ์ดให้เรน่าอีกทีแต่เพื่อนสาวแนนซี่ติดต่อซูซานไม่ได้เพราะในห้องมีกล้องเต็มไปหมดแนนซี่จึงมาหาซูซานซะงั้นเรน่าเห็นเกือบโป๊ะแตกแต่ซูซานก็บอกอ๋อนี่เป็นเพื่อนที่ถูกส่งมาด้วยกันน่ะคุยกันไม่ทันขาดคำโดนซุ่มโจมตีแต่ซูซานช่วยไว้ได้พร้อมกับซิ่งรถออกไปอุ้ยไม่เป็นไรมีอีกคันบินไปเลยซูซานอุ้ยยังอุตส่าห์ตามทันจนได้นะตาต่อตาฟันต่อฟัน ซูซานยิงแล้วหลบตามทันแล้วทิ้งอาวุธเดี๋ยวนี้เอ้าคนนี้มันสายลับ ซี ไอ เอ นี่คืองี้ทุกคนไม่ต้องงงนะแม่สาวคนนี้ที่ซูซานตามจับเป็นสายลับ ซี ไอ เอ เหมือนกันเธอหักหลัง ซี ไอ เอ ไปทำงานให้กับพวกที่คิดจะฆ่าเรน่าตามนี้แหละคนสวยพยายามชักปืนออกมายิงซูซานแต่มีคนช่วยซูซานเอาไว้คนสวยเลยลาโลกคารถไปเลยจบเฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบก่อนหน้าวันนัดซื้อขายระเบิดสาวที่เคยมาทำทีคุยกับฟอร์ดก่อนหน้านี้แล้วก็ให้คนมาสลับกระเป๋ายังจำกันได้ไหมตอนต้นๆนั่นแหละครับเธอเป็นผู้ต้องสงสัยเหมือนกันแต่คราวนี้เธอโผล่มาซูซานจึงต้องเล่นไล่จับกับเธอตามมาถึงห้องครัวก็บวกกันยับยับซูซานสู้ซูซานเก่งกว่าซูซานชนะแต่มีคนปามีดมาลาซูซานแม่สาวต้องสงสัยลาโลกไปเลยแต่คนที่โผล่มาน่าตกใจหลายๆเพราะว่าไม่ใช่แค่เรน่าแต่เป็นพี่ไฟ อ่ะสรุปไฟยังไม่ตายไฟนี่แหละเป็นคนปามีดลาสเมื่อกี้แสดงว่าตอนนั้นอีไฟหลอกซูซานครับเพื่อไปเข้าร่วมกับเรน่าสรุปเรน่ารู้อยู่แล้วครับว่าซูซานเป็นสายลับโดนจับสิครับรออะไรซูซานโดนจับขังพร้อมกับพี่อัลโดหนุ่มอิตาเลียนสายซิ่งแต่ว่าถ้ามันยังซับซ้อนไม่พอเรามาดูกันต่อไฟเข้ามาหาซูซานแล้วบอกว่าฟังนะนี่เป็นแผนไฟต้องแกล้งทำเป็นพวกเดียวกับเรน่าเพราะเรน่ามีข้อมูลของสายลับ ซี ไอ เอ ที่ลงภาคสนามเกือบทุกคนเลยต้องแกล้งหักหลัง ซี ไอ เอ มาอยู่กับเรน่าเพื่อล้วงความลับแล้วก่อนหน้านี้ตอนที่คนสวยกำลังจะยิงซูซานก็เป็นพี่ไฟนี่แหละครับที่ช่วยเธอเอาไว้แผนตอนนี้คือไฟจะไปกับเรน่าตอนขายระเบิดแล้วค่อยชิงระเบิดมาจากคนซื้ออีกทีแต่ซูซานเธอไม่อยากรอเลยให้อาลโดช่วยแก้มัดให้เออ ผมว่าท่ามันแปลกๆนะเล่นอะไรกันครับเนี่ยหลังจากนี้ออกมาได้ก็แยกย้ายกันซูซานจะไปที่เขานัดซื้อระเบิดกันส่วนอัลโดจะไปพากำลังเสริมมาทุบกระจกต่อตรงแต่เราจะเอาคันนี้ไปทำไมถ้าเรามี บี เอ็ม ซูซานจิก บี เอ็ม แล้วแว้นมาถึงที่หมายด้านในเขากำลังเจรจากันอยู่หมอเนี่ยเป็นบอสของที่นี่ชื่อเดอลูก้าเขาเป็นคนนัดลูกค้าที่จะซื้อระเบิดมาให้แต่หมอเนี่ยไม่ไว้ใจไฟเพราะเคยเป็น ซี ไอ เอ เลยกำลังจะให้ลูกน้องเก็บซะซูซานมาถึงก็รีบเข้ามาช่วยโดยอ้างว่าคนที่พี่แกหามาซื้อระเบิดอะไม่ปล่อยไว้แน่ๆเพราะเธอสืบประวัติมาหมดและทางที่ดีแกต้องให้พวกเราช่วยเคเอางั้นก็ได้ฮะง่ายแบบนี้เลยเหรอแล้วคุณลูกค้ามาถึงหลังจากที่เช็คแล้วว่าเพชรที่เอามาซื้อระเบิดเป็นของจริงเลน่าก็พาทุกคนไปเอาระเบิดแต่คุณลูกค้ายังไม่ทันได้ระเบิดเลยอิตาเดอลูก้านี่แหละตัวดีหักหลังเขาหมดกะฮุบทั้งระเบิดทั้งเพชรไว้คนเดียวคุณลูกค้าลาโลกคนแรกเลยเพิ่งจะมีบทแท้ๆส่วนเลน่ากำลังจะโดนแต่พระเอกของเราโผล่มาช่วยใช่ฮะเขาคืออีพีฟอร์ด What เชี่ยอะไรครับเนี่ยถึงพี่ฟอร์ดจะมาเหมือนไม่มีประโยชน์แต่จริงๆมีนิดๆนะเพราะซูซานใช้จังหวะนั้นแหละช่วยเรน่าเอาไว้ได้จากนั้นก็มีการยิงต่อสู้กันซูซานกระทืบลูกน้องเดอลูก้าจนหมดแต่เกือบโดนยิงโชคดีพี่ไฟช่วยไว้ทันซูซานเข้ามาบวกกับเดอลูก้าพร้อมกับบอกให้เรน่าโยนปืนให้หน่อย โอ้ยแรงๆหน่อย เออนั่นแหละกล้ามากเก่งมากขอบใจ เอ้าปืนไม่มีลูกอีก โอเคเดอลูก้าพยายามหนีซูซานรีบเกาะฮอพี่ฟอร์ดรีบเกาะซูซานอีกทีพี่ฟอร์ดบอกเดี๋ยวจะเหวี่ยงตัวขึ้นไปแต่ดัน ร่วงซะก่อนคือถามจริงทำไรได้มากเนี่ยเราอะฟอร์ดจากไปแต่ซูซานยังอยู่เธอเหวี่ยงทั้งเพชรทั้งระเบิดตกไปในทะเลสาบบึ้ซึมฮึม เดอลูก้ากำลังควักปืนมายิงซูซานแต่แนนซี่กับอัลโดมาช่วยไว้ได้ทันเรน่าถูกจับพี่ฟอร์ดที่ตกน้ำไปตะกี้เอาสูตรไหนมาใส่วะเนี่ยพี่แกบอกเธอเก่งมากนะซูซานฉันจะขับเรือไปพักผ่อนซะหน่อยน่าจะไปแวะอิตาลีชิวๆรักษาตัวด้วยไปละแหมยังรอเลยพี่ฟอร์ดแต่แต่แต่นี่มันทะเลสาบจะไปอิตาลียังไงวะฟอร์ดเอ้ย ยังยังไม่จบเกลียดยังไงเขาว่าได้อย่างนั้นไม่เชื่อลองถามซูซานดู จบสายป่วนกวนอลเวง ดึงสติกลับมาแล้วฝากกดไลค์กด sub กันด้วยเด้อไปเลยครับ
ฉันเคยใช้เครื่องปั๊มหัวใจช่วยชีวิตตัวเอง แขนข้างนี้เคยถูกดึงออกไปทั้งแขน และเย็บต่อใหม่กับแขนข้างนี้ ไม่มีใครเห็นฉัน เมื่อฉันไม่อยากให้เห็น ฉันเคลื่อนไหวพลิ้วพลอยดุจเงา